ครับก็มาตอน EP 2นะ EP แรกไม่ได้ลงนะเนี่ยมาลง EP 2แทนนะจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็เจอเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ เบาเบาไม่หนักเท่าไหร่ เพลงนี้ รอบนี้น่าจะ เยอะสุดแล้วนะที่บรรทุก ขับโดยโชเฟอร์สาวอีกแล้วเช่นเคย เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาลงยังไงนะลงโคตรยากเลยแบบเนี้ย
อ๋อคือนั่นไงกองเมฆกับมาไม่ทันนะไอ้ปีทักกับเร็วนะเมฆมาไม่ทัน ไอ้ไม่มีรั้วแรงมานี่แล้วไม่มีรั้วอย่างด้วย
ร้อยแรงขนาดนั้นนะ มันนักเราจะสองอันขนาดนั้นนะ
ไม่
ไม่ตีมา
ไอ้เราส่งตันเป็ดเหรอวะ
ไม่ตีมาขนาดนั้นวะ
ไม่สู้
ร้อยการ
ส่งตันเป็ด ไม่มีรั้ว ถ้ามีรั้วมันอย่างก่อได้นั่นนะนี่มันต้องเล่นไปภูเขา
วันนี้ที่เอิ้นขึ้นแท่งขึ้นนะเคไฟ แท่งขึ้น
ขึ้นไม่แล้ว
ล่าง
อย่างเลือแต่นี่ไงนั้นถ้าขึ้นเอาตัวเช้าแล้วนะ
ได้แล้ว
ลองโจ้ก็เลย เอาไว้เลยถ้าต้มไปเลยหนาว
เอาก้อน
ต้องโจ้เลยต้องโจ้ตั้งไงนู่น
ข้าวมาขาเนาะ
ไม่หนึ่งข้าวตามพวกเนี้ยแกถึงไหม รอบไม่รวมต่อรอบเลย20แกครบแต่20เราได้ก้อนเนี่ยส่วนว่าง ที่มานั่งแหล่ปฏิทินแล้วไม่มีว่างเรียกว่าต่อแต่งของไอ้นู่นนะแต่ว่าก็แต่งวันนี้ก็ แต่งได้วันสองสามครั้ง แต่ ขับไปรวมไปนี่เรา20 ตันมั้ง มันต่อจากของน้องนะปกติก็ถือเว้น2 วันของคุณของเขาซึ่งนี่ตั้งแล้ว
7 วัน ฮะ ใน 7 วัน
7 วันเร็ววันรอบนี้ เร็วไหมเราเร็วกี่วัน
10 วัน
10 วันแต่ป้ามาว่าเรานี่
แม่เกี่ยว เกี่ยวหรือเปล่า
มันการ
เราต้องใช้ความ <coughs> ระมัดระวังนิดนึงในการลงนะ มันค่อนข้างจะสูงซะเหลือเกิน ตามเยอะนะช่วงนี้มาออกหน้าแรงนะผมก็งงเหมือนกันนะ มาดกเอาหน้าแรงเฉยเลยนะหน้าฝนไม่ดกเท่าไหร่นะ
ขึ้นได้ว่าเนี่ยนั้น
น่าก็ เนี่ยก็ลงตามในคลิปได้เลยนะก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงนะ
ไม่ก่อนนะเนี่ยเราไม่เอาไว้ข้างบนนั่นหรอกก่อน
นะครับอันตรายต่อหัวเก๋งรถยนต์นะ นะครับ ก็ยังตักกันไม่เสร็จนะปาล์มเยอะซะเหลือเกินนะ
เรา
<coughs>
นี่นะ เก๋ลงในวัวพี่ซัก ยังนิดเดียว แค่หนังตรงนี้ที่เราลงหัวที่ยังนี่นั่นกันอยู่นั่นกันอยู่ อะไรอ่ะ ยัง
มันหกหล่อนั่นได้กี่ตันอ่ะพี่
เอาประมาณ9 ตัน 5 9 ตัน 5เต็มที่9 ตัน 7
97
แต่มันต้องรวมน้ำหนัก15 ตัน
ถ้าน้ำหนักปาล์มอย่างเดียว
น้ำหนักปาล์มอย่างเดียวรวมน้ำหนักรถ15 ตัน
อ๋อทั้งหมด15ตันน้ำหนักปาล์มอย่างเดียว9ตันกว่านะเกือบ10เลย <laughs> เออ ที่รถกระบะดับแน่นๆนะ3คันนั้น
เงิน3,000ก็ได้อย่างนั้นเลย
เนาะ
ประมาณนะกระบะเต็มที่ยังได้3,000เลย
3 ตัน 5
3,500
แต่ผมเคยตุกได้นะคันนี้นะ
ตกไปนู่น
ตุกไปที่ยนต์3 ตัน 5
โคตรขวา
มีไฟเปล่าเนี่ย มีไฟไหม มีไฟไหมนี่
น่ะไป
โอ้ช็อตหัวตายพอดี มาร์ครุด3 ตัน 5ผมเคยตุกนะ
โคตรขวาแต่ถูกที่คุณฟัง
ช่วงนั้นราคามันค่อนข้างจะตกต่ำ <laughs> นะ
ลงไปได้มั้งนะ ที่ปากเล็กอีกแรง น้ำ
ตามแรกที่ได้แท่ง3ครับ แค่แล้วแหละแค่ใหญ่เลย ถ้าได้น้ำเลยดีก็เต็มใช่ไหมเหมือนถ้าน้ำตึงปุ๋ยตึงกัน นะ
คุ้มได้หนู
แปลงเล็กมันแปลงที่รดน้ำมันแปลงเล็ก แปลง เป็นย่างตึงไม่งามก้อนย่างดุ้มนึงครับปลูกปาล์ม
เป็นไว้แต่งตั้งแต่ว่าเดียวหาคุณหน้าไม่ได้ ไม่เดียวกันมาอะไรทีนี้อย่างเนี้ย
หน้าพ่นแล้วเลยต้องเข้าหน้าพ่น ถึงจะแพง โควิด หายเหลืองดีว่าราคาบ้านยังดี เนี่ยโอเคคลิปนี้จะประมาณนี้กันสั้นๆนะลงปาล์มสูงๆนั่นนี่ก็ลงง่ายแล้ว แปลงนี้ปลูกเสริมไม่แน่ใจว่า6-7 ปีแล้วมั้งมันทอดมัน ปลูกก็ปลูกนานแล้วแต่ว่า เราไม่ได้ก่อนตอนใหญ่ที่ปลูกเสริมมา โอเคคลิปนี้ประมาณนี้กันนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ ปาล์ม <coughs> เดี๋ยวบอกก่อนนะแปลงนี้เป็นแปลงที่เราปลูกเสริมนะนี่ มันก็อาจจะทดไปบ้างนะช่วงปีแรกๆนะปีหลังเนี่ยแม่เจ้าลายทลายเนี่ยทะลักทลายเยอะนะแปลงนี้ ปลูกเสริมก็มีข้อดีของมันนะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม